สาย full team รายงานตัวครับคุณผู้ชมก็มาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ แพ็คเขียวแต่เป็นแพ็คทีมชาตินะก็ขอทำเป็นมาดริดละกันนะครับเพราะว่าอัปเดตว่าแบบตอนนั้นได้คาร์ลอสนะตัวฟรีแล้วก็ที่แบบแลก กิจกรรมหนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อยอ่ะที่แบบบางคนบอกว่าเปิดไม่ได้ไม่มีนะครับก็คือตัวต่อสัญญาจากภาคเก่าที่ให้มาก็ได้นะผมได้กูตีแล้วก็ลุยฟันเตอร์ลอยมาถือว่าอัปเดตด้วยนะครับยังไงขอสักหนึ่งร้อยสามไลค์กับค่าพลังลุยฟันนิเตอร์ลอยแล้วกันนะครับไป สามเปิด เอ้ยสามเปิดหนึ่งร้อยทองอ่ะนะครับก็คือสามเปิดกับอีกหนึ่งเปิดฟรี นะครับแล้วก็นี่มีแพ็คโรนัลโญ่พวกนี้ด้วยนะแต่เราแพ็คนี้ก่อนเว้ย หนึ่งเปิดฟรีกับสามร้อยทองขอคนนี้คนเดียวครับลูก้าโมดริชเห็นปะมีสโมสรมาดริดมาก็ขอหน่อยเถอะ นะครับที่เหลือใครก็ได้แต่ขอ ขอโมดริชโรนัลโดนี่ก็ได้ถือแต่ผมอยากได้โมดริชมากสุดว่ะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณไลค์ด้วยนะครับมา ลุย ลูก้าโมดริช และเขาจะอ่าอย่างนี้ได้ลุ้นเว้ย แสงไม่สวยเนี่ยได้ลุ้น จากประสบการณ์โดยตรง ลูก้าโอ้โหแสดงอย่าบอกโรนัลโดนะ ไม่ใช่ว่ะเฟรันตอเรส สเปนเปิดฟรีได้เฟรันตอเรสหรอ ก็ได้อยู่นะ บาซ่าบาซ่าแมนซิตี้ วาเลนเซียปะอีกทีมนึงอะ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่มา ไม่ต้องพูดเยอะลูก้าโมดริช ขอเถอะ โอ้โห และนี่มีพลุ อาจจะต้องลุ้นว่ะ โมดริช เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ของอิตาลีนิมาโก้ อือหือโอ้ยแต่หน้าเท่ว่ะ แบ็กซ้าย มือรูปร่างหน้าตาเท่จังวะ ดูมือดิแบบท่ากวนโอ้ยจัดอะ แบ็กซ้ายสเปเอ้ยแบ็กซ้ายอิตาลีกับเฟรันโตเรสนะครับแถวบนมาสองแต่คือผมอยากได้แถวล่างไง ปกติแบบตัวบนเนี่ยผมจะเอานะ อยากได้แต่ คลิปนี้บอกอยากได้ลูก้าโมดริชแถวล่างไม่ออกให้เลยครับ และบูธคือสามคนหมดเลยนะเว้ยข้างล่างอะโมดริชโรนัลโดแล้วก็หลุยส์ซัวเรสนะครับหลุยส์ซัวเรสนี่ร่างอำลาทีมชาติด้วยปะ มาเถอะ ขอขอขอมา ขอลูก้าโมดริชเถอะสาย full team รายงานตัวมาดริดอะ เอาไปสมทบทุนหน่อย นะครับให้มันสวยหน่อย ชอบเลยแสงแบบเนี้ย โอ้โหไม่ใช่แล้วมันไม่สวงสว่างเลยแต่เป็นหลุยส์ซัวเรสว่ะ ร่างอำลาทีมชาติบูทมาด้วย แต่คืออยากได้โมดิตไง อยากได้ลูก้าโมดิตอะดูหน่อยดิ ซัวเรสร่างนี้ Deep Lying โอ้โหจบสกอร์มาเลยนะ speed speed ต้นก็โอเคอยู่ก็โอเคอยู่ แต่ก็ยังช้าเหมือนเดิมนะผมคิดว่านะหรือโซเลสครับแต่ครั้งเนี้ยผมขอเถอะลูก้าโมดิตครับมา ลูก้า โอเคมีบอลลูนก็โอเคอะ ขอลุ้นเสื้อขาวๆมาก่อนล่ะ ลูก้าโมดริชอะเฮ้ย โอ้โหมันไปเบอร์ มันข่าวจริงว่ะ ของตุรกีคนนี้ใครอะ เคเรมเหรอ โอ้โหจบแล้วสาย full team รายงานตัว เจ๊งอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่ผมเจ๊งอีกแล้วเหรอสาย full team รายงานตัวจากกันอีกแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเจ๊งอีกแล้วครับลูก